สวัสดีพี่พี่ชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารามีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะพี่นะก็เราจะเจอกันต้นคลิปนะคะเสียงนุ่มๆเบาๆยามเช้าแบบนี้เลยก็วันนี้นะคะเป็นเช้าวันศุกร์สุสัก็สําหรับพี่พี่ท่านใดนะคะที่ทํางานข้าราชการก็จะเป็นวันหยุดน้อพพุ่งนี้นะคะส่วนวันนี้นะคะมากันแบบเช้าแบบเช้าแบบเช้าตรู่เพราะว่าวันนี้น้องไปต้องต้องไปแจกลงทานที่วัดนะคะพี่พี่ก็วันนี้น้องไปแจกลงทานที่วัด แล้วก็วันเนี้ยเดี๋ยวไปลอยกระทงวันนี้ว่าลอยกระทงนะพี่พี่ก็วันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงเลยยามตอนเย็นเย็นนะก็อย่าลืมไปลอยกระทงกันเนาะปล่อยทุกปล่อยโศกนะคะแล้วก็ระวังกันด้วยระวังจะตกแม่น้ําก็เดี๋ยววันนี้นะคะยามเช้าอนุโมทนาบุญร่วมกันนะพี่นะ้าเดี๋ยวน้องเอาขนมคัพเค้กนะคะแล้วก็มีป้ามาร่วมด้วยคือเอาขนมตะโก้ ไปแจกด้วยนะคะก็ทําเองค่ะส่วนคัพเค้กสั่งเอาเพราะว่าตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกอ่อนนะคะไม่สามารถทําขนมได้วันนี้นะคะมีนัดรับชนมือนะเดี๋ยวน้องขออนุญาตาไปแจกลงทานก่อนแล้วเดี๋ยวนัดรับกันเนาะพี่น้องนัดดูพาร์ทนัดชมพานะคะพี่พีก็ลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นลูกค้า V V A P ของน้องเลยนะพี่พีก็น่ารักท่านน่ารักมากๆอรายการ ทุกๆรายการวันนี้นะคะน้องบกน้องบอกเลยอนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกท่านนะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจพระองค์ไหนนี่สามารถติดต่อมาได้ที่0 9 9 2 1 0 7 4 0 1นะคะพี่แอดไลน์ด้วยเบอร์โทด้านบนได้เลยแอดไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะน้องโบบารามีพาเครื่องสแตนบายรอรับสายพี่ๆอยู่เนาะพี่เนาะ ก็วันนี้นะคะมีพระมาให้ชมนะคะวันนี้มีสมเด็จมาเพียงแค่3องค์เท่านั้นนะพี่นะเราก็เป็นพระลีลาหลากหลายรายการนะคะแล้วก็ไม่เก่าค่ะเข้า,ขากันไปเนาะพี่เนาะยามเช้าวันศุกร์สุสใส,สแบบนี้เนาะก็พี่ๆท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารามีพระเครื่องไว้ด้วย <S <S ทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนให้กับพี่ๆจะได้ไม่พลาดทุกๆอีพีที่น้องลงนะพี่นะก็เดี๋ยวเราไปเรื่องมาที่องค์แรกเลยรายการแรกนะคะพี่เป็นพระสมเด็จเกตชัยโยเนาะพี่เนาะ เปิดหัวกันแบบสวยๆค่ะพี่องค์นี้นะคะอันนี้จะขนาดแบบเนี่ยประมาณ2ข้อนิ้วไม่ถึง2ข้อนิ้วของน้องนะพี่นะเนื้อหาเงาเงาจัดจ้านชัดเจนแบบนี้เลยพี่สวยนะคะพี่เดี๋ยวนะสักครู่นะคะ โอเครายการนี้นะน้องโบบารามีพาเครื่องแบ่งป,ปันให้กับพี่พีพาราเปิดกันแบบเบาๆสนใจองค์ไหนรายการนี้รายการแรกนะคะพี่ๆใครที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจน้องไว้ด้วยหรือกดคอมเมนต์เป็นกําลังใจให้กันได้นะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้น้องนิดนึงเนาะพี่เนาะก็รายการนี้ค่ะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยเนาะนี่แขนโค้งๆอกตูมๆใบหูนี่เกศทารุ ซุ้มแบบนี้เลยรายการนี้น้องขออนุญาตเปิดที่500บาทเนาะพี่น้องห้าใบแดงนะคะห้าใบแดงรับหลายองค์ราคาเราคุยกันได้พี่พี่ท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกจ่ายไม่สะดวกโอนไม่สะดวกเก็บปลายทางไม่ต้องมาซีเอฟเล่นเนาะพี่นาะเรา เน้นขายกันแบบซื้อตรงด้วยความจริงใจไม่ต้องกลัวรอรับพัสดุที่หน้าบ้านพี่ได้เลยพระของน้องสามารถขอพี่ปรายสนีแกะก่อนได้เลยนะพี่นะรายการนี้น้องขออนุญาตเปิดที่500บาทนะคะพี่ๆท่านใดนะคะที่เคยปิดพักกับน้องเนงาะก็เคยมาปิดพากแล้วเก็บเงินปลายทางไม่รับ ถ้าของรอบแรกไปแล้วไม่รับน้องไม่โกรธนะพี่มาปิดผ้าอีกได้แต่รอบต่อไปจะต้องโอนเท่านั้นนะคะพี่ๆเน้นย้ำกันเลยเนาะรายการที่สองค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อหากเกา่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่รายการนี้ก็สวยเช่นกันนะคะพี่นีใบหูแบบนี้เนาะนี่เนื้อหาจะแตกต่างจากองค์เมื่อสักครู่นี้นะคะองค์ในองค์ที่สองเนาะพี่นอด้านหลังเป็น,นยอย่างนี้ใครไวัยใครได้นะคะ ชมไม่ชอบดูให้ใช่ชอบรายการไหนแล้วค่อยทักมาเนาะพี่เนาะอ่ะสำหรับพี่พี่ท่านใดนะคะที่ทักมาหรือโทรมาจะปล่อยพาลกวนวพี่พี่ถ่ายรูปภาพชัดเจนมาส่งมาให้น้องได้เลยถ้าน้องชอบองคไหนเดี๋ยวติดต่อกอับเนาะพี่เนาะอ่ารายการนี้ค่ะพี่น้องโบบาร,รมีพาเครื่องค่ะสแตนบายรอรับสายอยู่ส่งของนะคะวันนี้มีรอบส่งของนะส่วนอ่าเคสวันเสาร์นะคะนอกจากอุบัติเหตุก็คือคือตอนเนี้ย ติดปัญหาเรื่องการส่งของแต่ไม่เป็นไรส่งของถึงมีพี่ๆแน่นอนอ่านี่รายการนี้ค่ะน้องเปิดที่500อบาทเนาะพี่นนอะรายการที่2รายการที่3นะคะพี่ใครรับ3มองค์คุยกันได้นะรายการนี้รายการที่3ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเนะะื้อหาแบบนี้เลยเก่าๆเลยพี่รายการนี้ตรงอ่าตรงแขนตรงนี้เขาจะ วิววิไปนิดหนึ่งนะคะนี่ใบหูนี่อ่ะพี่ดูเม็ดแร่มวลสารนะคะสวยๆเลยพี่องค์นี้นะก็สภาพเก่าปึกค่ะพี่ถึงยุคแต่น้องไม่รู้เหมือนกันว่ายุคไหนนะเพราะว่าเขามีหลายยุคมากเลยพระสมเด็จนี่แบบโอ้โหสวยมากแต่ละยุคนี่ จะไม่เหมือนกันเลยเนาะพี่เนาะอารบกวนพ,พี่พีิจารณาให้ชอบดูให้ใช่นะคะพระของน้องสวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนแจ้งพี่พี่นิดหนึ่งนะคะเวลาถ่ายรูปอ่ะอันนี้เป็นแสงไฟนะพี่นะเวลาที่เราชมในคลิปน่ยเขาเรียกว่าเม็ดจุดเม็ดดาหรือว่าสีขององค์อ่ะมันจะไม่เหมือนกันเวลาน้องถ่ายรูปน้องก็ถ่ายกับกระดานเหมือนกันแสงไฟสะส่องแต่เวลาใช้กล้องถ่ายเราจะถ่ายเป็นโหมดภาพส่วนบุคคลนะพี่นะ,ะนี่ดูพี่ชม ก็พระของน้องตรงปกแน่นอนค่ะร้านเปอร์เซ็นที่ไปดูได้เลยน้องถ่ายให้ทุกมุมเลยนะพี่นะรายการนี้500บาทนะคะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระลีลาเมตขนุดนะพระลีลาเมตขนุนนี้2อ,องค์นะพี่นะ<ข>นี่เผื่อใครเป็นสายพาะเนื้อดินเนาะ<ข>ก็นี่เลยสภาพสวยเดิมค่ะน้องขอเปิดที่500บาทแล้วกันเนาะพี่นนอะอะรายการนี้นะสวยมากพี่ดู ชมให้ชอบดูให้ใช่นะคะพี่ตัดสินใจด้วยตัวพี่ๆได้เลยรายการนี้น้องเปิดให้พาราเบาๆนะคะพี่พาราเบาๆ ใครรอหลวงพ่อเงินวันนี้มีมาหนึ่งองค์นะคะพี่ๆแล้วก็มีขี่ช้างหนึ่งองค์เนาะแล้วก็เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟเดี๋ยวเรา like han, ไล่กันไปทีละองค์นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะพี่เป็นนี้เลยเป็นลีลาเมตขนุเช่นกันแต่เนื้อหาเขาจะแตกต่างจากองค์เมื่อสักครูน่นี้รายการนี้นะพี่นะนี่เงาๆเลยพี่สวย,วยเช่นกันนะคะรายการนี้นะพระลีลาเมตขนุนะคะนี่ด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้เนาะอ่า อากาศเย็นมากเลยจริงๆตอนนี้เริ่มแสบคอแล้วนะคะเพราะว่าลูกชายไม่ค่อยสบายก็แม่ก็โอ้โหจะตุยแล้วแต่ตุยไม่ได้นะคะเพราะว่ามีคุณชายทั้งสองท่านรออยู่อ่ารายการนี้นะพี่นะน้องขออนุญาตเปิดที่500บาทเช่นกันรับ คู่แจ้งน้องได้เลยเนาอพี่เนาะรายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นพระนางพญาค่ะรายการนี้พี่ดูครับเก่าๆกึกๆปึกๆเลยเม็ดแร่มวลสารเนาะรายการนี้นอ้องขออนุญาตเปิดที่ 600บาทนะคะพี่ขาพระนางพญานะราคานี้น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดเราคุยกันได้ต่อรองไ,ด,ไองด้ไม่ต้องขินไม่ต้องอายทักมาคุยกันก่อนเนาะพี่เนาะน้องโบสแตนด์บายรอรับสายนะคะวันนีเ้เราไปแจกโรงทานกันอิ่มบุญแน่นอนน้องชอบมากเวลาที่เขาแห่องค์คติตนะคือเขามีรถแห่ด้วยแล้วมันคือมันสนุกเนาะก็ไปร่วมบุญกันบุญนี้เป็นบุญใหญ่นะคะน,นานๆเขาเรียกว่าปีหนึ่งจะมีสักหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวมีรอยกระทงด้วยน้องทํากระทงไว้แล้วเรียบร้อยทํากระทงจากอาหารปลาก็คือน่ารักเป็นสีแบบน่ารักเลยสําหรับพี่พ,พีท่านใดที่ไม่มีเวลาก็สามารถไปดูตามซุ้มต่างๆได้เลยเนาะใครที่ไปสุโขทัยมาแล้วอิจฉามากๆน้องอยากไปเหมือนกันแต่น้องไม่ได้ไปนะคะเอาแค่วัดไกลบ้านก็พอเนาะพี่เนาะอะรายการนี้ค่ะสวยค่ะพี่ดูนะพี่ชมก่อนไปนอกเรื่องนี่ไวมากส่วนที่อยู่ในเรื่องนี่ไม่ได้เลยเนาะ รายการนี้ค่ะพี่สวยเดิมนะรายการต่อไปนะคะพี่นี่ใครๆก็รอหลวงพ่อเงินช่องน้องบบารมีพระเครื่องสวยทุกองค์ค่ะพี่รายการนี้นะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะนี่จมูกตุมต้มๆค่ะรอยยิ้มแก้มอ้วนๆเลยเนาะพี่นะขออนุญาตนะคะน้องไม่ได้อยากบาปเนาะแต่ว่านี่ค่ะพี่องค์นี้โอ้โหสวยปึก๊ก ใครไวใครได้ใครไวใครได้รายการนี้นะพี่นะพี่ชมนะนี่โอรอบองค์ด้านซ้ายมือน้องนะคะนี่ดูโอ้โหแจ่มจัดชัดเจ้งพี่ชมค่ะอ่ะนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคานค่ะนี่เลยน้องบูบารมีพระเครื่องค่ะพี่ รายการนี้ครับเขียวๆนะพี่ดูน้องหมุนให้ดูแบบรอบๆใจเย็นๆนะพี่นะการจะปิดผานี้ใจเย็นๆเลยนี่ชมมุมเสยมุมหงายมุมตะแคงแจ้งน้องได้เลยนะพี่นะรายการนี้แขบรูปภาพได้น้องขออนุญาตเปิดราคาเปิดพาราที ลุ้นกันอยู่ละสี่ลุ้นกันอยู่ละสีใบองค์เนี้สวยมากองค์หน้ายิ้มแบบนี้เลยพี่น้องขออนุญาตเปิดให้พาราเบาๆ ใครไหวใส่มาได้เลยนะคะพี่แคปรูปภาพแล้วขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้รายการนี้นะนี่พี่ดูตรงมือเนาะจมูกปากตาใบหูนะคะนี่ตรงคางนะเป็นลักษณะแบบนี้องค์เนื้อสวยๆผิวสวยๆเลยพี่รายการนี้เนาะน้องขออนุญาตเปิดที่25บาใบแดงนะคะ25บาใบแดงพาราเบาๆค่ะพี่ขาน้องโบบารามีพาเครื่องนะตรงสังคติด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะองค์อบอ้วนเลยพี่รายการนี้องค์อบอ้วนเลยนานๆจะเจอเนาะองค์อ้วนๆใบหน้า แบบมีเหมือนมีแก้มพี่ดูเหมือนมีแก้มเพราะปกตินะน้องจะไม่ค่อยเห็นหลงเพราะเงินแบบแก้มยุ้ยยุแบบนี้อ่าองค์นี้สวยนะพี่นะนี่องค์นี้สวยจริงๆนี่พี่ชมยี่สิบาใบแดงหนูบอกเลยราคานี้หาได้ที่ช่องอื่นไม่ได้หาได้ที่ช่องหลวงโบบารมีพาเครื่องนะก็จริงๆอันนี้เรื่องจริงเนาะซึ่งพี่ๆสามารถเอาไปต่อได้เลย ร้านเปอร์เซ็นนะรายการต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนั่งหลังช้างแบบนี้เลยอ่านี่พุทธโชตนะคะพี่รายการนี้เนาะหลวงพ่อเงินพุทธโชต์ค่ะนี่นั่งช้างนั่งหลังช้างเลยรายการนี้ออกวัดท้ายน้ํานะพี่นะนี่เป็นลอยตะไบรายการนี้นะคะพี่น้องขอเปิดราคาน้องมีองค์เดียวนะรายการนี้น้องมีองค์เดียวนะ ดูให้ชอบชมให้ใช่นะคะรายการนี้รุ่นทรงขี่ช้างวัดท้ายน้ำเนาะพี่น้องอันนี้หลวงพ่อเงินพุทธโชดนะคะออกวัดท้ายน้ำนาเน้นยน้ำนะไม่ใช่วัดบางขานนะคะพี่ๆวัดท้ายน้ำเป็นวัดเก่าหลวงพ่อเงินเช่นกันนะอ่ารายการนี้น้องขออนุญาตอ่ะพี่ชมนี่ตรงฐานนะคะมีลักษณะแบบนี้ขออนุญาตเปิดพาราที่900บาทนะคะพี่ๆขา รายการนี้ขออนุญาตเปิดที่9 0 0บาทเนาะพี่เนาะสวยมากพี่รายการนี้ถ้าปิดนะคะต่อรองได้เลยนะน้องขออนุญาตเปิดพาราที่900นะคะเล่นแสงเหลืองๆแบบนี้เลยมีองค์เดียวนะอยากไว้ครอบครองไว้ได้เลยนะอันนี้ได้ไปพร้อมตลับแบบนี้เลยพี่ได้ไปพร้อมตลับรุ่นทรงขี่ช้างวัดท้ายน้ำนะจ๊ะรายการต่อไปนะคะพี่เป็นรูปรอหลวงหลวงพ่อพรมนะคะพี่รูปรอหลวงพ่อพรมนี่ ด้านหลังนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ ท่านใดนะคะปิดองค์ไหนสามารถแจ้งน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลือต้ก้นนะคะมีตอกของระฆังแบบนี้นะน้องโบบารมีพระเครื่องรายการนี้น้องเอา500แล้วกันนาะอพี่น้องอ่ะให้500บาทราคานี้หาได้ที่ไหนหาได้ที่ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะพี่น้องชมไม่ชอบดูไว้ใช่เผื่อพี่ๆท่านใดนะคะเป็นลูกศิษย์ลูกหายอยากเก็บอยากเช่าบูชาองค์ไหนรายการใดอยากได้ของขวัญไปอ่า วันปีใหม่หรือเทศกาลใดๆนะคะฝากช่องทางของช่องน้องโบบารมีผาเครื่องไว้ด้วยแล้วกันเนาะพี่เนาะโฟกัสหน่อยค่ะลูกอ้ารายการต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟ าปางอุ้มบาทแบบนี้เนาะพี่เนาะนี่เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟนะคะรายการนี้เขาจะอยู่อําอําตบลท่าเสานะก็อํอาเภอโพทะเลเช่นกันนะคะพี่รายการนี้สวยสภาพาโบราณมากเลยรายการนี้น้องเอา700บาทนะพี่นะเอา700บาทถ้าใครไหวใส่พารามาได้เลยนะรายการนี้ปางอุ้มบาทนะคะใครยังไม่มีเก็บได้เก็บเนาะพี่เนาะองค์นี้มีมาองค์เดียวนะคะก็พี่พ,พท่านใดชอบเนาะสามารถทักมาได้เลยนะ สวยค่ะพี่นี่ดูจมูกอง์นี้เป็นหล่อโบราณน,นะเป็นหลุมพ่อเงินวัดท่ามะไฟอยู่ท่าเสานะคะก็อำเภอโพทะเลเช่นกันนะคะพีพ่่เลยวัดบางคานไปอีกองค์นี้ค่ะนี่รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นเออเนี่ยเป็นตะกัวสนิมแดงแบบนี้นะคะนี่เป็นพระเหมือนอารมณ์เป็นพระเชียงแสนหรือเปล่าเนาะก็ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะรายการนี้นะคะมีขนาดใหญ่อยู่เช่นกัน เนี่ยหนึ่งนิ้วชี้หนูหนเลยนะหนึ่งนิ้วชี้หนูเลยพี่ดูรายการนี้น้องแบ่งปันให้ห้าร้อยบาทแล้วกันเนาะพี่น้องอ่ะเป็นตะกัวสนิมแดงนะคะพี่ดูใบหูยานยาวแบบนี้เลยพี่ใบหูยานยาวแบบนี้เลยฮะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นหล่อโบราณเนาะนี่เป็นเหรียญจอบไม่ใช่จอบนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณแบบเนี้ยรายการนี้แบ่งปันให้หกร้อยนะคะพี่เอาหกร้อยเนาะพี่น้องรายการนี้หกร้อยบาทนี่ ดูให้จบคลิปนะคะของดีอยู่ที่ท้ายคลิปนะวันนี้มีตะกุดมาด้วยเนาะพี่เนาะสองรายการเนาะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นหลอโบราณเช่นกันนะนี่เป็นแบบนี้ด้านหลังนะคะมียันรายการนี้น้องเอา500บาทแล้วกันนะพี่นะเอาห้าร้อยะรายการนี้รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นเหรียญเป็นแบบ เหียงกลมๆหลวงอาหลวงพ่อไปรเนาะนี่ด้านหลังเป็นหล่อโบราณแบบนี้ห่วงแบบโอ้โหเดิมๆเลยรายการนี้น้องเอาหกร้อยนะคะพี่ๆหกร้อยบาทเนาะรายการต่อไปนะคะจอบใหญ่หลวงพ่อไปรจอบใหญ่หลวงพ่อไปรค่ะพี่นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นี่โอ้โหสวยๆสภาพเดิมๆอะรายการนี้เอาหกร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะรับหลายองค์คุยกันได้ต่อรองได้เลยปวดหลัง ก็ถ้าช่วงประมาณ9ก้าโมงถึง10บโมงโทรมาแล้วไม่รับสายน้องไปแจกลงทานอยู่นะเดี๋ยวน้องตอบลายกลับหรือน้องอาจจะแบบถ้าจับโทรศัพท์อยู่ก็รับสายได้แต่อาจจะฟังไม่รู้เรื่องเนาะเพราะว่าเสียงเครื่องดนตรีกับเสียงเครื่องขยายมันอาจจะดังนิดนึงๆๆรายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นหลวงเหรียญหลวงปู่อีรายการนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่นี่เนื้อทองแดงรวมดํานะคะนี่พี่ชมนะ รายการนี้ปีเก่าปีลึกนะคะนี่เส้นเสี้ยนบุลเรียนแบบนี้เลยรายการนี้น้องเอาหกร้อยบาทนะพี่นะหลวงปู่อีเนาะนี่หกรอยนะคะใครชอบใครรักทักมาได้เลยวัดสัตหีบนะคะพี่นี่ รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนาะเหรียญเจริญพรนะคะพี่นี่ที่อกตอกแบบนี้เลยมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่นี่ ขอเป็นคอแบบนี้นะด้านหลังค่ะพี่นี่วัดแจ้งนอกเป็น5ธันวา2536นะรายการนี้แท้ไม่แทร้รบก,กวนพี่พี่พิจารณาได้เลยแต่พระแท้ดูง่ายเนาะเพราะว่าเขามีตําหนิแต่ละจุดให้ดูฮาถ้าเทียบกับอง์ดาราองค์นี้ใช่ไหมคะรบก,กวนพี่พี่พ,พิจารณาได้เลยองค์นี้นะ้องขอเปิดที่600บาทเนาะพี่น้องนี่ รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นเหนรียญกลมเนะเาะหลวงปู่คำตันนะคะสภาพพิ้งเดิมเลยพี่นี่ขอบข้างะสภาพผ,ผิวผิวหิ่งหิ่งเลยปีสองห้าสามเก้านะโอ้โหองค์นี้น้องยังไม่เกิดเลยนะองค์นี้น้องยังไม่เกิดเลยตอนนี้โอ้โหจะสามสิบปีแล้วนะคะพี่นี่รายการนี้นะน้องยังไม่เกิดเลยสภาพผิวเดิมเลยนานๆเจอนะพี่น้องเอาหกร้อยแล้วกันนะพี่อะหลวงปู่ คำตันนะคะพี่เอาหกร้อยเนาะรายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นอวันนั้นมีไปแล้วหนึ่งองค์องน,นี้จะอวบอ้วนกว่านิดนึงนะคะนี่สิ่งตัวนี้นะคะอวบอ้วนเลยนะพี่นะรายการนี้นี่อ่าอวบอ้วนเลยพี่ดูนี่ผิวเงาๆเลยพี่รายการนี้เนาะนี่ รายการนี้น้องขออนุญาตเปิดที่หกร้อยบาทเนาะพี่น้องหกร้อยบาทนะคะลุกกลัวนะคะพี่พี่จะปิดพระองค์ไหนนะสามารถแคบรูปภาพพร้อมจำราคามาให้น้องได้เลยนะคะพี่พี่นี่เลยรายการต่อไปคะ่ะพี่เป็นพระปิดตาเข่ายาวแบบนี้เลยปิดทองลงรักตรงนี้นะคะนี่แปลกตามากเลยรายการนี้นะคะก็ น่าจะเป็นสายใต้หรือเปล่านะ้องก็ไม่ได้คอนเฟิร์มนะพี่นะ้าไม่ได้หาข้อมูลมาเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้พี่เป็นพระปิดตาแบบนี้เลยองค์นี้นะคะพี่รายการนี้นะ้องขออนุญาตเปิดที่ห้ารอยบาทแล้วกันนะคะแบ่งปันกันเนาะพี่เนาะอ่ะเผื่อใครแบบรู้สึกว่ามันแปลกดีอยากเก็บเนาะอน้องแบ่งปันให้อ่ะขอห้าร้อยแล้วกันเนาะพี่นะ้ารายการนี้รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นพระอ่าสิบทิศเนาะ เป็นพาเนื้อดินนะคะพี่รายการนี้เป็นพาเนื้อดินขนาดประมาณเหรียญสิบค่ะพี่ขนาดเขาอยู่ที่ประมาณเหรียญสิบนะพี่นะนี่สภาพเดิมๆเลยพี่ดูเจ็บคอแล้วตอนนี้รายการนี้น้องขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทแล้วกันนะคะพี่พี่ขอเปิดที่ห้าร้อยบาทรายการนี้นะจะเป็นองค์ขนาดเหรียญสิบค่ะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะเน้นย้ำกันตลอดทางคลิปนะคะสนใจองค์ไหนนะก็ปิดผะก,กับหนงโบได้เลยนี่สวยๆเลยพี่รายการเนี้ยดูขนาดประมาณเหรียญสิบนะคะ รายการต่อไปนะคะพี่เป็นรูปถ่ายค่ะวันนี้มีรูปถ่ายมาสองอันนะเป็นรูปถ่ายค่ะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อพรมนะคะวัดช่องแคนะนี่รายการนี้เอารูปถ่ายนี้เป็นเขาเรียกอะไรเนาะรูปน้องก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเอาน้องเรียกว่ารูปถ่ายอะไรกันเนาะรูปถ่ายนะคะที่ ด้านหลังนะเป็นแบบนี้นะเนาะเลี่ยมเกาะไปพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่รายการนี้น้องเอา200บาทนะ200บาทเลยพี่อ่ะอีกองหนึ่งนะคะเป็นนีหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรนี่หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะพี่หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะนี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยเป็นรูปถ่ายนะเอา200บาทเช่นกันนะคะรับ2รายการก็ต่อรองได้พี่เผื่อใครแบบอยากเก็บเนาะรายการต่อไปนะคะพี่เป็นตะกรุดนะปิดทองเป็นเนื้อเนี่เป็นผิวอย่างเงี้ย น้องน่าจะเป็นได้ใส่สินนะคะพี่นี่ไม่ใช่ได้ไนล่อนเนาะปิดทองลงรักแบบนี้นะคะสภาพเก่าๆเลยพี่รายการนี้น้องขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยแล้วกันนะพี่เอ้ตาตะกรุดเอาแท่งละสี่ร้อยนะคะวันนี้มีมาสองอันนะนี่ปิดทองลงรักแบบนี้เลยนะพี่นี่นี่ข้างด้านในนะคะเป็นตะกัวเก่าๆพี่ดูนี่ สี่ร้อยบาทค่ะอีกอันหนึ่งนะคะพี่พันเกียวแบบนี้เลยโหเก่าเลยดูพันเกียวแบบนี้เลยนะพี่นี่สี่ร้อยบาทเช่นกันค่ะรับสององก็ราคาต่อรองได้คุยกันได้นะพี่นะใครใส่เครื่องรางนะพี่โอ้โหดูเก่าเก่ากึเลยองคนี้นะคะพี่พี่น้องโบบารมีพาเครื่องค่ะมีพระมาให้พี่พี่ชมทุกวันนะคะพี่พี่ฝากกติดตามกดถูกใจช่อง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารามีพาเครื่องไว้ด้วยนะคะทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยก็วันนี้นะคะขอให้เป็นวันที่ดีเป็นวันสุขที่สดใสอย่าลืมไปลอยกระทงกันดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าให้ตกน้านะพี่นะก็สําหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาดูอย่าลืมนะคะปิดพระองค์ไหนแจ้งน้องได้เลยโทรมาได้เลยสําหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่านคะ่ะสวัสดีค่ะ